Win Solo Trip Season 2โย่สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Solo Trip ในคลิปนี้ผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวร้านอาหาร โดยร้านที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปรีวิวก็จะเป็นร้านแบบว่า 2 in 1 นะครับ ก็จะมีทั้งร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ในตัวเลย ร้านนี้มีชื่อว่า Sochoux ก็จะเป็นร้านที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดระยองเนี่ยแหละครับ จะเป็นอย่างไรก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้เลย ไปดูกันเลย ไปดูกัน เอาละครับท่านผู้ชม ในขณะนี้ผมก็มาอยู่ที่บริเวณของถนนราชภักดี หรือซอยนครระยอง 60 โดยถนนเส้นนี้ถือได้ว่าเป็นถนนเส้นที่คนระยองรู้จักกันเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นถนนเส้นที่อยู่ในเขตเมืองเก่าของจังหวัดระยองนะครับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่มาเที่ยวจังหวัดระยองแล้วก็อย่าลืมมาสัมผัสบรรยากาศเมืองเก่าๆในบริเวณของถนนราชภักดีด้วยล่ะ รับรองท่านผู้ชมต้องถูกอกถูกใจแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอน ในตอนนี้ผมก็ได้มายืนอยู่บริเวณของด้านหน้าของร้าน Sochoux เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับก็คือจะเป็นบริเวณของป้ายหน้าร้าน Sochoux นะครับ สีสันสวยงามมากๆเลย ก็จะเป็น Sochoux คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทก็จะเป็นแบบว่า 2 in 1 เลยนะครับ นี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมของด้านหน้าของร้าน Sochoux ครับผม ก็จะเป็นตามนี้เลยอย่างที่ตาเห็นเลย เอาละครับ ในตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาภายในร้าน Sochoux เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมของด้านในของร้าน Sochoux คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทก็จะเป็นร้านอาหารผสมกับร้านคาเฟ่นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศตามนี้เลย บรรยากาศโดยรวมของร้านนี้ก็คือจะตกแต่งสไตล์แบบว่าเกาหลี แล้วก็มีความน่ารักตะมุตะมิมากเลย สำหรับใครที่อยากจะมาอุดหนุนอาหาร หรือต้องการจะมาชิมลิ้มลองรสคาเฟ่แล้วก็อาหารต่างๆนะครับ ก็สามารถมาได้เลย มาอุดหนุนได้ที่ร้าน Sochoux รับรองท่านผู้ชมต้องถูกอกถูกใจและก็ไม่ผิดหวังแน่นอน นอกจากนั้นยังไม่พอร้านนี้ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆด้วย สำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอก็สามารถมาได้เลยนะครับ รับรองท่านผู้ชมต้องถูกอกถูกใจแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอน ดูสิร้าน Sochoux สวยงามมาก ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูอีกโซนหนึ่งของร้านโซชูนะครับนั่นก็คือโซนที่มีชื่อว่าโซนบ่อบอลโดยโซนนี้ถือได้ว่าเป็นโซนไฮไลท์เด็ดของร้านโซชูเลยก็ว่าได้เพราะว่าเป็นโซนยอดฮิตที่หลายคนมาถ่ายรูปแล้วก็มาเก็บมุมนี้กันนะครับ โดยโซนนี้นะครับถือได้ว่าเป็นโซนที่มีแอร์เย็นฉ่ำมากสำหรับใครที่ต้องการจะมาก็มาได้แล้วก็โซนนี้นะครับเป็นโซนที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้แบบว่าสบายสุดๆเลยนะครับเพราะว่ามีหมอนที่แบบว่านุ่มๆมากๆสำหรับใครที่อยากจะมาก็สามารถมาได้เลยนะครับ ในขณะนี้ผมก็มาอยู่ที่บริเวณของโซนขายของที่ระลึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในโซนนี้นะครับก็คือจะมีของมีสินค้าจำหน่ายเยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาเลือกซื้อสินค้าอยากจะมาช้อปปิ้งในบริเวณของโซนตรงนี้ก็สามารถมาซื้อได้เลยนะครับแล้วก็มาอุดหนุนได้เลยในส่วนของสินค้าที่ทางร้านโซชูได้นำมาจำหน่ายนะครับก็คือจะเป็นสินค้าจำพวก gift shop มีเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอต่างๆนะครับรวมถึงพวกกิ๊บหนีบผมต่างๆมีลายน่ารักน่ารักจำนวนมากเลยแล้วก็มีเคสนะครับเป็นเคสหูฟัง AirPods รวมถึงมีเคส iPhone ด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะมาเลือกซื้อก็สามารถมาช็อปได้เลยนะครับรับรองท่านผู้ชมต้องถูกอกถูกใจแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนดูสิเคส iPod มีแต่ลายสวยๆบริเวณโซนถัดไปนะครับก็คือจะเป็นโซนของเสื้อผ้าสำหรับใครที่ต้องการจะมาดูก็สามารถมาเลือกดูได้เลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นโซนเสื้อผ้าครับผม และในตอนนี้ท่านผู้ชมก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้ตามอัธยาศัยกันได้เลยนะครับก็ไปดูกันเลยเดี๋ยวผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับก็คือจะเป็นโซน photo booth โดยโซน photo booth นะครับก็คือจะเป็นห้องสำหรับถ่ายรูปนะครับก็คือจะเป็นในรูปแบบที่เป็นสติกเกอร์สำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถมาอุดหนุนได้ที่ร้านโซชูได้เลยสนนราคาอยู่ที่ 80 บาท เอาล่ะมาดูเมนูของร้านโซชูกันได้เลยว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันที่เมนูอาหารจานที่1นะครับก็คือจะเป็นไก่ทอด spicy โดยไก่ทอดของร้านโซชูนะครับก็คือจะทอดแบบว่ากรอบนอกนุ่มในอร่อยมากเลยสำหรับใครที่ชอบก็สามารถมาสั่งซื้อได้ มาต่อกันด้วยเมนูอาหารจานที่2นะครับนั่นก็คือไก่ทอดเกาหลีโดยไก่เกาหลีนะครับก็คือจะนำไปคลุกซอสนะครับซึ่งรสชาตินะครับก็ค่อนข้างที่จะเผ็ดอยู่พอสมควรสำหรับใครที่ชอบไก่ทอดสไตล์เกาหลีคุณไม่ควรพลาดเลยมาซื้อได้นะครับ มาต่อกันด้วยเมนูอาหารจานที่3นะครับนั่นก็คือไก่ทอดสโนว์โดยไก่ทอดสโนว์ของร้านโซชูนะครับก็คือจะรสชาติก็คือจะมีความหวานเล็กน้อยของซอสนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวของเลมอนสำหรับใครที่อยากจะมาซื้อก็มาซื้อได้ เมนูอาหารจานที่4นะครับนั่นก็คือเฟรนช์ฟรายสำหรับใครที่ชอบเฟรนช์ฟรายกรอบๆร้อนๆหอมๆอร่อยๆก็สามารถมาเอาอุดหนุนได้ที่โซชูได้เลยรับรองท่านผู้ชมต้องถูกอกถูกใจแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอน มากันที่ของหวานกันบ้างนะครับแก้วที่1ก็คือจะเป็นเมนู Berry Secret โดย Berry Secret นะครับก็คือจะเป็นเมนูไอติมเบอร์รี่ก็จะมีไอติมรสหวานแล้วก็หอมนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่สำหรับใครที่ชอบไอติมแนวแบบว่าเบอร์รี่เบอร์รี่ก็สามารถมาซื้อได้แล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็คือจะเป็นซอสสตรอเบอรี่ มาต่อกันด้วยเมนูแก้วที่2นะครับก็คือจะเป็นของหวานที่มีชื่อว่า โซชูก็คือชื่อเหมือนกับร้านเลยนะครับโดยโซชูเมนูนี้นะครับก็คือจะเป็นเมนูที่มีไอติมนะครับแล้วก็มีเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะครับส่วนด้านล่างนะครับก็คือจะเป็นคล้ายๆกับเอาเบอร์รี่มาปั่นรวมกันนะครับรสชาติก็คือเปรี้ยวอมหวาน มาต่อกันด้วยเมนูของหวานแก้วที่3นะครับนั่นก็คือเมนู milk macadamia ก็จะเป็นนมผสมแมคคาเดเมียนี่แหละครับรสชาติก็คือจะออกหวานๆเลยแล้วก็ตรงกลางนะครับก็คือจะมีซีเรียลนะครับแล้วก็ มีคิทแคทด้วย ก็จะเป็นคิทแคทรสช็อกโกแลตนะครับอร่อยมากๆ เอาละครับมาดูกันที่เมนูเครื่องดื่มกันบ้างเครื่องดื่มแก้วที่1นะครับก็คือจะเป็นเมนูไอซ์มัทฉะ orange ก็จะเป็นเมนูน้ำชาเขียวผสมกับน้ำส้มนะครับซึ่งผสมออกมาได้อร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากสำหรับใครที่ชอบก็มาซื้อได้มากันที่เมนูเครื่องดื่มแก้วที่2นะครับนั่นก็คือจะเป็นเมนูที่มีชื่อว่าลาเวนเดอร์ก็จะเป็นอยู่ในเครื่องดื่มประเภทอิตาเลียนโซดาเนี่ยแหละครับเมนูนี้นะครับก็คือจะมีรสชาติที่ค่อนข้างหวานสำหรับใครที่ชอบก็มาซื้อได้ ส่วนด้านล่างนะครับก็คือจะเป็นลาเวนเดอร์ด้านบนก็คือจะเป็นโซดาครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยอย่างที่ตาเห็นเลยดูสิน่ากินมากๆผมลองแล้วอร่อยมากเลย ดูคลิปกันจบแล้วชอบกันบ้างหรือเปล่าถ้าเกิดคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Win Solo Trip ใน YouTube แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจที่แฟนเพจ Facebook ด้วยล่ะแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนที่ร้าน Sochoux ระยองด้วยร้านนี้นะครับเป็นร้านที่น่าไปเที่ยวแล้วก็น่าไปกินมากๆเลยเป็นร้านที่ดีมากๆสำหรับใครที่ชอบก็สามารถไปซื้อไปอุดหนุนได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ